สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่ตั้วอีกครั้งนะครับ เป็นวันที่สองนะครับ วันนี้นะครับพี่ตั้วจะมาเฉลยนะครับ ข้อที่สองนะครับในเรื่อง Projectile นะครับ โดยวันนี้จะมีการแจกสูตรลัดด้วยนะครับ ที่ออกข้อสอบบ่อยที่สุดนะครับ มาดูนะครับ ข้อสอบนะครับ Projectile ครับ เจ้าหน้าที่ครับ กู้ภัยต้องการโยนอุปกรณ์นะครับ เพื่อช่วยคนในตึกครับ ที่โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ห่างจากตึก ห้า เมตรนะครับ และคนที่อยู่ในตึกเนี่ยอยู่สูงจากพื้นห้ารูทสามส่วนสองเมตรนะครับ เขาถามว่านะครับ จะโยนนะครับอุปกรณ์ด้วยมุมกี่องศาครับ ในแนวระดับ เพื่อให้ขณะที่รับเนี่ยนะครับ ความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์นะครับอ่ามี keyword หลายคำเลยครับข้อนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูสูตรลัดกันก่อนนะเขาบอกว่านะครับ ปกติเนี่ยจากการที่พี่ดูข้อสอบมาหลาย ๆ ปีติดกันนะครับ เนี่ยจะวนออกอยู่สามสูตรนี้เป็นหลักครับ สูตรแรกนี่นะครับ ถ้าเกิดโยนนะครับ วัตถุที่เป็น projectile ครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็ตกลงที่เดิมนะครับ เป็นรูปเต็มวง projectile เนี่ยนะครับ เราจะหาระยะตามแนวดิ่งได้เลยครับ จาก y เท่ากับ u กำลังสอง sin กำลังสองเซตาส่วน สอง g โดยเซตาเนี่ยต้องทำกันแนวราบ แนวราบคือแนวระดับตรงนี้นะครับสองนะครับ โจทย์ก็ถามอีกแนวหนึ่งนะครับ สูตรที่สองนี้นะครับ ค่า x เนี่ยครับนะครับ ระยะตั้งแต่ขว้างขึ้นตกลงกลับมาที่เดิมนะครับ จะเท่ากับความเร็วต้นครับกำลังสองครับ ไซน์สองเซตาส่วน g ครับนะครับ อันนี้ก็ออกบ่อยนะครับอ่ามาปีนี้ครับ ปีนี้ออกเอาหนึ่งหารสองครับ y ต่อ x ครับหนึ่งหารสองจะได้สูตรนี้เลยครับหนึ่งส่วนสี่ tan เซตาครับนะครับ อันนี้ก็ออกประมาณสามปีครั้งเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเรารู้สูตรนี้นะครับ เราจะง่ายมาก คราวนี้มาดูข้อจำกัดในการใช้นิดนึงก่อนนะครับ การจะใช้สูตรนี้ได้หนึ่งเลยครับ y ต่อ x เนี่ย ถ้าเรารู้ระยะตามแนวดิ่งนะครับ จากจุดที่สูงสุดนะครับ ยันพื้นระดับครับ อันนี้เราใช้ได้ x นี่คือต้องใช้เต็มวงเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่จุดขว้างจนถึงตกกลับมาที่พื้นอีกอันหนึ่งนะครับ เฮ้ย แต่โจทย์ไม่ได้บอกนี้มานี่แต่เราจะมาดูกันนะครับ อีกอันหนึ่งครับ ถ้าเขาถามมุม ปกติโจทย์จะถามมุมครับ เราก็จะหาได้จากค่า tan เซตาตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูกันครับ มาแกะโจทย์ด้วยกันนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับขว้างนะครับ ด้วยความเร็วขึ้นไปนะครับเขาถามว่าเซตาเท่ากับเท่าไหร่ครับ จึงจะทำให้นะครับ keyword คือคำนี้ครับ ความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์พอดีนะครับ ความเร็วความเร็วในแนวดิ่งเป็นศูนย์คืออะไรนะครับ ปกติเนี่ยครับ ที่จุดสูงสุดนะครับ ความเร็ว vy เนี่ยนะครับ หรือ v ในแนวดิ่งเนี่ยจะเท่ากับศูนย์ครับ จะมีแค่ความเร็วในแนวระดับเท่านั้นครับนะครับ อ่าก็แปลว่าเขาบอกครึ่งวงมานะครับ ครึ่งวงแต่ y มันเต็ม y มันคือระยะสูงสุดอันนี้ถูกแล้วนะครับแต่ x ที่เขาให้มาคือแค่ครึ่งวงครับคือตรงนี้นะครับก็คือห้าเมตร นะครับแปลว่าถ้าเกิดจะคิดให้เต็มวงนะครับค่า x มันเนี่ย จะเท่ากับห้าคูณสองครับ ก็คือสิบเมตรครับ อ่างั้นพี่เข้าสูตรเลยครับเพื่อความเร็วรวดเร็วครับ y ส่วน x ครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่แทนเซตาครับ นะครับ อ่าจับเวลานะดูซิถึงหนึ่งนาทีไหม นะครับ y ก็คืออะไรห้ารูทสามส่วนสองครับ x คืออะไรนะครับ x ก็คือสิบครับนะครับห้าคูณสองคือสิบเท่ากับหนึ่งส่วนสี่แทนเซตาครับ นะย้ายข้างคิดเลขครับ นะครับอันนี้ยี่สิบสี่คูณห้าก็ได้ยี่สิบเหมือนกันจากนั้นแปลว่าแทนเซตาเท่ากับรูทสามครับ อ่าแทนเซตารูทสามแทนอะไรอ่ะเท่ากับรูทสามนะครับ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะนะครับก็คือเซตาเท่ากับหกสิบนั่นเองนะครับ ปึ๊บเห็นไหมข้อนี้ก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีเหมือนกันครับ เพียงแต่เราต้องรู้เคล็ดลับในการทำครับ ถ้าเกิดไปคิดเต็มๆนี่น่าจะหลายเป็นสิบนาทีอยู่ นะครับ อ่ะงั้นวันนี้ก็ขอจบข้อที่สองเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากติดตามเพจไว้นะนะครับที่จะมี สามสิบข้อต่อเนื่องครับนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ